เอา สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับนะ นิทานเรื่องนี้นะครับ มึงทำตัวเป็นแม่ที่ดีนะไหมครับ พี่น้อง FC นะ ทำตัวเป็นแม่ที่ดีไหมครับ โอ้ย ได้สั่งฟางก็สั่งอยู่เนาะ แม็กเม็ดแซดมา <laughs> แซดมา <laughs> นะครับนะ มึงกลับไปย้อนดู นิทานนะครับ กกกล้วยนะครับนะ กลับไปย้อนดูนะครับ ทำไมเขาถึงด่าถึงว่ามึง มีเรื่องมีราวกัน ด่ากันเนี่ยกะประกาศปุ๊บ ด่ากันอีนี่หีถลอกปุ๊บ มักนี่นะครับ ไม่ได้มีตัวตนอะไรครับ แค่มาขายสินค้า มาเกาะกระแสเขา เมื่อก่อนออกไปเกาะหีมึงไหม ไม่ครับ ผมมาเกาะพ่อพระเอก อยากมาขายสินค้าไงครับ ตอนนี้สินค้ามึงไปไหน ทำไมมึงไม่ขายนะ ถ้ามึงเป็นปรมาจารย์นะครับ มึงต้องขาย มันขายไม่ได้ครับ โปรกระต๊อบยังไม่ได้เลยนะครับ พี่น้อง FC นะ ทำไมถึงมาเกาะกระแสเขาครับ นะ ทำไมถึงไม่ขายเอง ถ้ามึงเป็นปรมาจารย์โซเชียล มึงมาเกาะกระแสเขาทำไม มึงหอบสังขาร มึงหอบเบ้าหน้า มึงมาถึงนี่ทำไม นะ ยังมาให้เขาขายให้เลย เพราะอะไร พื้นฐาน FC เขาเยอะนะครับ เหมือนกับพวกกะเลวกะลาดนะครับเนาะ พวกหีตี่ทั้งหลายนะครับ สามตัวนั่นนะ พวกสามตัวนะครับ พวกสามตัวนะครับ ที่มาด่ามาว่าเขานะครับเนาะ ที่เม็ดแตดมันปูรูปีหลีนะครับ พี่น้อง FC นะ มาเกาะกระแสเขา มาพูดเรื่องของเขานะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนทำไมไม่ไปพูดเรื่องอีหยวกไง ทำไมมึงไปพูด ทำไมมึงไม่ไปว่า ทำไมไม่ไปเกาะกระแส ขายมันก็ได้ค่าคอม ไม่ได้ขายฟรีๆ นะ ว้าย ไม่ได้ขายฟรีๆ นะครับ มีเปอร์เซ็นต์เยอะด้วย การนำพา การนำพามึงได้กี่เท่านะ แล้วเขาได้กี่บาท 100 ได้ 10 บาทใช่ไหม เขาได้ตอนนั้น มึงได้ไปเท่าไหร่ ก็มีการมาขาย มึงก็มากาประกาศใส่ไมค์ ให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ถ้าเขาไม่ดังจริง ถ้าเขาไม่มีกระแส มึงจะมาหาอะไรนะ ใช่ไหมล่ะ มึงจะมาหาอะไร ถ้ามึงเป็นปรมาจารย์ปุ๊บ มึงก็ไปขายอยู่เฮือนมึงทำไม <laughs> อย่ามาอวดเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ นะครับเนาะ นี่แหละครับ มึงก็เอาของมาขายแหละแม่ ก็เอาให้แม่มึงแหละแม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้บัดนี้ มันสิได้ขายอยู่บ่ครับ <laughs> มันสิเอามึงนำมึงบ่บัดนี้ เอา มันจะเอากับมึงด้วยไหม ไปหามันเลย ไปหาอีหยวกเลยบัดนี้ เอาผลิตภัณฑ์มาขายอีกแม่ ก็มาอวยแม่มันบัดนี้ เอา มันสิขายมึงบ่บัดนี้ ลองเบิ่งแล้วครับ <laughs> คิดดูแค่นั้นแหละครับ ความมันนะครับ มันจะบังเกิดยังไงนะครับ จะมีมหกรรมการแฉกันเกิดขึ้นนะ ของคนในหมู่บ้านนะครับ ทีนี้นะ กูได้ยินมาแบบนี้ สายลับ 008 009 นะครับนะ พูดมาแบบนี้นะครับนะ เขาจะเปิดแล้วนะครับ เขาจะประชันหน้ากับอีนี่แล้วนะครับเนาะ จะมีมหกรรมในการแฉกันเกิดขึ้นนะครับนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ความมันกำลังจะระอุนะครับนะ ความมันกำลังจะบันเทิงนะครับนะ อย่าลืมอย่าพลาด อย่าละโอกาสของท่านนะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะอีนี่ไม่เห็นหัวใครครับนะ ในเมื่อคนในหมู่บ้านนะครับกำลังจะออกมาพูดพฤติกรรมและก็สันดานอีนี่นะครับเนาะ ถ้าใครอยากเชื่อมันก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง FC นะ เพราะอะไรครับ เขาเอือมระอากับพฤติกรรมของอีส้นตีนนี้แล้วนะ